สวัสดีพี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ทงไฮทงหน้าพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็เป็นนาว่านเขา แต่ปีนี้ผมหยอดเอาพี่น้อง บ่ได้ว่านครับ เครื่องหยอดของ กรมพัฒนาที่ดินครับ บรรยากาศ จังหวัดสุรินทร์พี่น้องครับอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ นี่ก็เป็นไฮหน้ากว้างๆครับไฮละ ประมาณสัก4 ไร่ 5 ไร่นี่แหละครับไฮหน้าไฮหนึ่ง รถเพิ่งปรับเกียร์ให้ครับ หน้าทงนี่10 ไร่พี่น้อง มีอยู่3ไฮ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับผมไถรถไถหน่อยพี่น้องบ่ได้ใส่การไถรถไถใหญ่ เป็นรถไถหน่อย อีตอกบ้านเฮานี่แหละ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับนี่ผมไถไว้ แต่เช้า ประมาณนี้พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยพี่น้องครับ ไถนา ไถที่สอง หุ่นเครื่องหยอดพี่น้อง อันนี้เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการขาดนะครับก็ จะขาดให้มันเสมอ ละเอียด แล้วก็จะได้เอาเครื่องหยอดตัวนี้ครับพี่น้อง เครื่องหยอดเข่าครับ ใส่ระบบการหยอด ตกต่อไร่ก็ประมาณ เอาหนาพอสมควรอยู่พี่น้องก็ประมาณ5-6 กิโลนี่แหละนี่ครับ กำลังพอดีครับ เป็นข้าวมะลิสุรินทร์พี่น้อง ข้าวหอมมะลิ105อันนี้เป็นเครื่องหยอด โครงการหน้าแปลงใหญ่ของ กรมพัฒนาที่ดินครับ ก็เป็นเครื่องหยอด4แถว ติด รถไถเดินตาม นี่ครับเมื่อวานผมก็หยอดไป30กิโลพี่น้อง30กิโลก็เหลืออยู่ซ้ำนี่แหละครับพุ่นให้พุ่น หยอดแล้วแล้วว่าท่านเกิดแล้วพี่น้องหยอดแล้วเมื่อวานครับ ก็ ใส่รถไถหน่อยคือกันพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็ อยากประหยัดต้นทุนแล้วก็ มันก็เฮ็ดได้ละเอียดคือกัน ดีคือกันกับรถไถใหญ่นั่นแหละครับแต่ว่าเฮาก็ต้องใส่แห้งใส่เวลาเนี่ยจักหน่อย สำหรับคนมีแห้งมีกำลังมีรถไถหน่อยก็ ใส่ได้ครับประหยัด พันธุ์ข้าว ซ้ำนี่ก็อยู่ประมาณ4ไร่พี่น้องงานหนึ่งไร่หนึ่งนี่ ก็หมดพันธุ์ข้าวไปประมาณ30โล ถุงหนึ่ง30โลบ่หมดพี่น้องเพราะว่าพันธุ์ข้าวผมก็ไปเป่ามา อย่างดีครับ ให้มันหลอนรีบค่ายบ่มีครับ นี่ครับก็เป็นรถอีแกคู่ใจเฮ็ดนา ทุกปีก็ได้มันนี่แหละครับ20กว่าปีเลยได้ครับนี่คันนี้พี่น้อง สุดยอดบ่ครับ อันนี้นานี่มันเป็น นาเละนาที่ฝนบ่ทันตกแห้งพี่น้องนาแล้งๆแน่จักหน่อยดินก็ยัง แต่ว่าก็ไถเขาอยู่ ก็สิหยอดทาฝนไว้ล่ะพี่น้องเพราะว่า ตะกี้ก็หว่านครับปีที่แล้วหว่านปีนี้ก็ลองมาเปลี่ยนวิธีเป็นการหยอดเบิ่งก็ประหยัดพันธุ์ข้าวไปอีกแบบนึง ก็พามาเบิ่งซ้ำนี้ครับในเรื่องการหยอดการหยังเดี๋ยวก็ มีเวลาเดี๋ยวก็จะถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับว่าการหยอดข้าว มันสิขึ้นดีบ่มันเป็นจังได จังค่อยพ้อกันใหม่พี่น้องครับมื้อนี้ก็ เดี๋ยวลุยต่อก่อนเพราะว่า 2-3 มื้อมานี่เดี๋ยวเขาว่ามรสุมสิเข้า ก็สิฟ้าวเร่งเฮ็ดให้มันแล้ววางนี่10ไร่ อีกประมาณมื้อ2มื้อพุ่นล่ะพี่น้อง ใส่รถไถหน่อยครับประหยัดน้ำจ้างรถไถใหญ่เพิ่นก็บ่ไหว10ไร่ก็ตกไป 2,000 กว่าบาทล่ะพี่น้อง ปั่นก็ 2,500 ไถก็ 2,300 ครับ10ไร่ก็ตกไป 4-5,000 ล่ะครับ ค่าไถค่านี่ก็เลยจำเป็น ก็เลยใส่ แห้งจากของเฮ็ดงานเอา ก็มีเครื่องมือก็ค่อยเฮ็ดไปพี่น้อง 2-3 มื้อก็บ่ถือว่าโดนดอกแล้วอยู่ดอก เดี๋ยวคอยเบิ่งพี่น้องตอนหยอดแล้วแล้วก็ มันเกิดเป็นนอเป็นแถวงามบ่เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับมื้อนี้ก็ พามาเบิ่งการไถนา บรรยากาศบดๆพี่น้องแดดบ่ค่อยมีดอกมื้อนี้มรสุมเข้า พามาเบิ่งซ้ำนี้พี่น้องครับเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ